สวัสดีครับ Sirawit Channel นะครับผม สำหรับคนที่ติดตามคลิปที่แล้วนะครับ รถโฟล์คเต่าที่จอดสลบมาเป็น 10 ปีนะครับ วันนี้ก็ได้ทำเสร็จแล้วนะฮะ ก็จะมารีวิวทำการเสนอขายนะครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับ รถเป็นปี 1968 นะครับ สีขาวนะครับ ก็เดี๋ยวพาชมรอบๆก่อนนะครับ สีเป็นสีนกแก้วนะครับ ทำมานานแล้วครับ เป็น10 ปีก็ ขัดสีขึ้นมาแล้วก็สีก็ยังมีความเงางามสวยอยู่นะครับ สีเคยทำมาแล้วนะครับ แต่ก็ยังบางอยู่นะครับ คือรถมาดีอยู่แล้วครับ คันนี้ไม่ได้ทำอะไรมากก็คือ แค่ไล่ระบบน้ำมันระบบไฟนะฮะ ล้างถังน้ำมัน เช็คระบบไฟนะครับ ตั้งวาล์วนะครับ แล้วก็ระบบเบรก ทำระบบเบรกนะ เปลี่ยนผ้าเบรก อัดผ้าเบรกใหม่ แล้วก็ ยางเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ 4 เส้น ก็อุปกรณ์ หลักๆค่อนข้างครบนะครับ มีไม่เดิมนะครับ ที่ไม่เดิมก็คือมีไฟเลี้ยวหน้าครับตัวนี้ แต่ผมไม่ได้ทำการเปลี่ยนนะครับ เพราะว่ามันยังใช้การได้แล้วก็ ถ้าถอดแล้วมันจะเป็นรอยนะครับ เป็นสีแล้วก็ มันจะทำการ <coughs> ขัดออกยาก ภายในนะครับ ภายในเป็นเบาะ ไม่ใช่เบาะเดิมนะครับ แต่เป็นหนังสีดำนะครับ สวยนะครับ ภายในทั้งคันนะครับ รางเบาะเดิมยังอยู่นะครับ รางเบาะเดิมสามารถหาเบาะเดิมมาใส่ได้เลยครับ รางเบาะเดิมยังอยู่ พวงมาลัยสวยครับ มีวิทยุ สมัยนู้นนะฮะ ติดมาด้วยนะครับ วิทยุ ปุ่มต่างๆของเดิมนะครับ ครบนะครับ ภายในระบบไฟหลังคาผ้าหลังคาเดิมนะครับ ที่จะต้องหามาเปลี่ยนเพิ่มก็มีมือหมุนนะครับ ภายใน มือหมุนกระจกนะครับ อันเดียว อันนี้มาดู ห้องเครื่องครับ ห้องเครื่องก็เดิมๆนะครับ มาแบบนี้ ผมก็แค่ ล้างคาบูครับ ล้างคาบู ตั้งไฟนะครับ มีแอร์ด้วยนะครับ คอมแอร์ แอร์เย็นนะครับ ก็จะมีเดี๋ยวเปิดฝากระโปรงด้านหน้าให้ดูนะครับ ฝากระโปรงด้านหน้านะครับ เพจยังอยู่นะครับสำหรับคนที่ชอบรถเดิม เพจยังอยู่นะครับ ไฟ ยังเป็นเฮลล่านะครับ ของแท้หมดนะครับ พวกไฟต่างๆ ส่วนกันชนเนี่ยคือก็เป็นสนิมนะครับ ผมก็ยังไม่ได้ไปชุบใหม่นะครับ ก็คือจะขายแบบนี้เลย แค่ขัดสนิมออกครับ ให้มันดูดีขึ้นกว่าเดิมหน่อยนึง สีก็มีปูดบ้างครับ เล็กๆน้อยๆบางจุดนะครับ เพราะว่าโดนความชื้นนะครับ ตามอายุอะฮะ รถทรงดีครับ ก็สำหรับคนที่ถามเข้ามานะครับ คันนี้ขายไหมก็ขายนะครับ ตอนนี้มารีวิว ทำการเสนอขายนะครับ ราคา ผมเปิดไว้อยู่ที่ 350,000 บาทนะครับผม ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ครับที่เบอร์เดิมนะครับ ของ Sirawit Channel นะครับ 088 280 8645 นะครับผม ก็สำหรับคนที่ต้องการเอาไปทำเดิมนะครับ ก็ไปเก็บอีกไม่เยอะครับ คันนี้เก็บเบาะครับกับไฟเลี้ยว ก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับ รถสวยครับ หายากครับ มีเรื่องราวมีสตอรี่ดีครับคันนี้ ครับผมก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับผมก็ Sirawit Channel ครับผม ก็ ขอรีวิวการนำเสนอขายนะครับ รถโฟล์ค เต่าตาตั้งนะครับ ปี 1968 นะครับ ไว้เพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ